สวัสดีค่ะ ชื่อสมคิดนะคะ เมื่อปีที่แล้วป่วยด้วยอาอาการชักนะคะ ทีนี้หลังจากรักษาผลข้างเคียงของการรักษาก็คือผมร่วงนะคะ ผมร่วงชนิดที่ว่าไม่อยากจะไปไหน ไม่อยากจะออกจากบ้านนะคะ เห็นไหมคะ ผมร่วงมากนะคะ เสยผมแต่ละทีนี่หลุดมาเป็นกำๆนะคะ จะไปไหนต้องใส่หมวกนะคะ แต่หลังจากที่ได้ดื่มกาแฟแม่มดแล้วก็โกโก้แม่มดมาประมาณสามเดือนนะคะสามเดือนเท่านั้นค่ะ ผมแข็งแรงขึ้น ผมขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ผมขึ้นเห็นไหมคะ คนเดียวกันเสื้อตัวเดียวกันนะคะ เห็นไหมคะ ผมขึ้นแล้ว ซึ่งมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากนะคะ จากนั้นก็ดื่มต่อมาเรื่อยๆนะคะ จนปัจจุบันนี้ไปไหนนะคะ ไม่ต้องใส่หมวกแล้วค่ะ ไปไหนผมขึ้นนะคะ เนี่ยกระตุกอย่างนี้ผมยังไม่ร่วงเลย ซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะ กระตุกอย่างเงี้ยหลุดมาหมดเลยค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ไปไหนเสยผมไม่มีไม่มีผมร่วงติดมือนะคะ กระตุกได้รากผมแข็งแรงขึ้น ทุกอย่างแข็งแรงขึ้น เพราะ ดื่ม กาแฟแม่มดแล้วก็โกโก้แม่มดค่ะนะคะ ดื่มมาตลอดต่อเนื่องมาตลอดทำให้ร่างกายเราดีขึ้น สุขภาพดีขึ้น หน้าตาใสขึ้นเห็นไหมคะ หน้าตาใสขึ้น ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยหน้าดำผมร่วงหน้าดำนะคะ แต่ปัจจุบันนี้เป็นคนใหม่ในร่าง